สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ นู่นค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องจะเห็นแม่น้ำไหมคะ อยู่ไกลๆสุดลูกหูลูกตานู่นก็คือ เขาเอาไว้ทำนาเกลือค่ะ พี่น้องค่ะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขาใช่ไหมคะ ว้าว ดูวิวสิคะ วิวสวยมากเชียวค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นเสาไฟนะคะ พี่น้องค่ะ คล้ายๆที่เมืองไทยเลยค่ะ แต่ว่าไม่ละโยงละยางเหมือนที่เมืองไทยเท่าไหร่นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นเสาเมนหลักค่ะ ก็จะต่อไปเป็นบ้านหรือว่าเป็นผับนู่นก็จะต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ